MSI นะครับส่งแล็ปท็อปมาให้เรารีวิวกันกล่องก็สีดำใหญ่แบบนี้เลยนะครับ โอ้ยค่อนข้างหนักนะ แต่ว่าหน้ากล่องรอบนี้นะครับมาแปลกเพราะว่าเขาเขียนว่า Official Partner แล้วก็มีโลโก้ Benz AMG Motorsport ครับ ตัวเครื่องเนี่ยยังคงเอกลักษณ์ความเป็น MSI แหละ เพราะว่าจะมีความตัดขอบเหลี่ยมปกติ แต่ว่าด้านหลังนี่ตรงนี้แถบจะเหมือนรถเลยนะครับ ชุดแต่งรถเลยตรงนี้ก็มี Stealth นะครับ เป็นชื่อซีรีส์ วัสดุตัวเครื่องนะครับอลูมิเนียมแมกนีเซียมอลลอยก็จะมีความเบา แต่ก็ยังแข็งแรงน้ำหนักตัวนี้นะ 1.88 กิโลกรัมเท่ากับเป็นแล็ปท็อป gaming ที่หนักไม่ถึง 2 กิโลนะครับ ความเป็น AMG เนี่ยนอกจากตัวเครื่องนี้แล้วนะครับ ในกล่องที่โอ๊ตแกะเมื่อสักครู่เนี่ยก็มีอีกเพียบเลยนะครับ แต่เราจะมาพูดกันถึงตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ความเป็น AMG นะครับมีหลายจุดมากนะในเครื่องนี้เห็นปะสั่นเครื่องก็มีนะครับเป็นลวดลายแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นโลโก้ MSI แล้วก็มุมเครื่องทั้งสองฝั่งเห็นปะก็จะมีลายแบบ dot ๆแบบนี้ด้านใต้เครื่องนะครับ rubber feet ที่มีมาให้ทั้งหมด 4 จุดเนี่ยนะครับเห็นปะ ก็จะมีเป็น flag นะครับเป็นธงของ AMG ทุกอันเลย detail มีทุกอัน ขณะที่มุมขวาล่างตรงนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีสกรีนโลโก้ Benz แล้วก็ AMG Motorsport ด้านข้างเครื่องก็มีลวดลายนะครับ สังเกตว่าช่องตรงนี้ก็จะมีตารางมาแบบนี้ แล้วก็นี้เป็นลำโพงที่เซาะร่องมาเลยแบบเจาะรูมานะครับสำหรับพอร์ตเนี่ยก็จะมี Type C ที่เป็น Display Port นะครับ อันนี้สล็อต Micro SD card พอร์ต HDMI แล้วก็ตัวพอร์ต LAN อีกด้านหนึ่งนะครับดีไซน์เหมือนกันแหละนะ แต่ว่าพอร์ตเนี่ยตรงนี้ก็จะมีไฟแสดงสถานะนะครับ Audio Jack แบบ Combo 3.5 พอร์ต Type C ตัวนี้ Thunderbolt นะครับ แล้วก็ Type A แบบ Super Speed และสุดท้ายนะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าเป็น Type A นะ อันนี้เป็น DC in แบบเหลี่ยม ก็เวลาเสียบก็ระวังแล้วกัน อ่ะ เปิดเครื่องกันนะครับ เพราะว่าอยากรู้แล้วว่าข้างในมันแบบ AMG ยังไงบ้างอะเนาะ บานพับนะครับอ่ะประสบการณ์แรกสัมผัสแรกเรากัน เปิดมามีความนุ่มนะครับ นุ่มนวลดีนะ แล้วก็กางตรงไหนก็หยุดตรงนั้นนะครับ แล้วก็สามารถ ดันได้สุด 180 องศาเลยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ด้านในด้วยนะ มีแบบเป็นแถบลายๆนะครับ แล้วก็ผ้าเอง ก็จะมี detail ด้วยนะครับคุณผู้ชม คือมันจะมีการปั๊มลงไปนะครับ เป็นลาย MSI กับ Benz เนาะเออ detail เขามีทุกส่วนเลยจริงๆ ไม่เว้นแม้กระทั่งปุ่มเปิดเครื่องนะครับ Start Engine ไม่ใช่ Power นะ ด้านในนะครับโหรายละเอียด detail เขาลงลึกจริงๆนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ไล่ไปตั้งแต่ใต้จอก่อนแล้วกันจะมีโลโก้ MSI AMG เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ช่องนะครับที่เป็นช่องลมข้างในนะครับ มีการฉลุคือถ้าเกิดมองตรงๆบางทีอาจจะแบบไม่สังเกตเห็น ถ้าเกิดเราเอียงไปเอียงมาจะเห็นเลยว่าเขาฉลุเป็นลายธง flag แล้วก็ AMG มาด้วยนะครับ ปุ่ม Space Bar ถ้าเมื่อกี้เห็นตรงเว็บแคมไปแล้วเนี่ยลายเดียวกันเลยเป็นลายข้าวหลามตัดนะครับ ก็จะเป็นแบบมันดูโฉบเฉี่ยวไปหมดเลยนะครับ detail เขาลงค่อนข้างลึกนะ ส่วนอื่นๆเนี่ยคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ก็มีไฟ RGB ที่เราควบคุมผ่าน SteelSeries GG นะครับ ตัวนี้เป็นไฟแบบ per key ด้วยนะครับ touchpad ให้มาขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ระบบเสียงเนี่ยก็จะมีลำโพงซ้ายขวานะครับลำโพงมี 6 ตัวนะครับ ก็จะมี sub ด้านล่างด้วยนะ แล้วระบบเสียงที่เขาให้มานะครับก็คือ Dyna Audio นะครับสำหรับ Fingerprint Scan มีมาให้แต่ว่าจะหลบๆมุมนิดนึงก็คือจะไม่อยู่ที่ปุ่ม power นะ จะลงมาข้างๆ touchpad ที่มุมขวานะครับ แล้วก็จะมีความเนียนไปกับผิวค่อนข้างเยอะนะ ก็ต้องสังเกตนิดนึงนะครับ มันค่อนข้างเรียบไปเลย หน้าจอนะครับขนาด 16 นิ้วอัตราส่วน 16:10 นะครับ ถ้าเกิดที่ดูตรงนี้เนี่ยจอของเขาเป็นหน้าจอ glossy เพราะว่ามีเงาสะท้อนเล็กๆ อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วน wallpaper ที่เขาให้มาเนี่ยด้วยความที่คงคอนเซปต์ overall ทั้งหมดนะครับ ก็เลยจะมีรูปรถมาทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกัน ตัวนี้ก็จะเป็น Mercedes AMG GT2 GT3 แล้วก็ GT4 ครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาดูdetail สเปคอื่นๆนะครับ เราไปดูในกล่องก่อนว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ และพอเราย้อนกลับมาดูอุปกรณ์ที่กล่องนะครับ ก็จะเห็นตรงนี้ครับ Luxury Gaming Experience เขาก็จะมอบประสบการณ์ที่แบบเป็น gaming แบบ Luxury นะ ตั้งแต่เราแกะกล่องตอนแรกเราก็จะหยิบนู่นหยิบนี่เจอแล้วว้าวไปหมดเลยนะครับ อ่ะ ด้านในนะครับ อุปกรณ์เสริมนี่จะมีตัว mouse pad นะครับ เป็นผ้านะ ก็ด้านบนนะครับ จริงๆเป็นผ้าสแปนเด็กนั่นแหละ มันจะมีความหยุ่นหยุ่นยืดยืดหน่อยนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีความเป็นยางนะครับ เพื่อกันลื่นนั่นเอง แล้วก็โลโก้เห็นไหมเขาก็ยังไม่ทิ้งนะครับ ความเป็นMercedes AMG นะครับ ต่อมานะครับยังไม่หมดนะ อันนี้นะครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นคู่มือนะ แต่จริงๆไม่ใช่คุณผู้ชม พอดูพลิกด้านหลังดูจะเห็นได้ว่ามันคือตัวโปสการ์ดนะครับที่มีขนาดใหญ่นิดนึงนะครับ ก็จะมีdetail ต่างๆ กับคอนเซปต์ตัวนี้นะ ก็จะมีเห็นปะเรื่องตัว pipe นะครับ การระบายความร้อนที่ออกแบบมาลวดลายต่างๆนะฮะ แล้วก็ด้านในพอแกะดูแล้วมันไม่ได้มีแค่ลายเดียวนะ นี่ มีหลายลายด้วย ถ้าเกิดใครเป็นสายสะสมนะครับ อินหน่อยกับความเป็นแบบรถ sport car ก็น่าจะชอบนะครับ เป็นของสะสมที่สวยมาก อันนี้นะครับก็จะเป็น Dual Drive นะครับ เป็น drive ที่มีพอร์ตเชื่อมต่อ 2 แบบเลยทั้ง Type C แล้วก็ Type A นะ วัสดุเนี่ยน่าจะเป็นโลหะนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันมีความแน่นนะครับ สัมผัสแรกคือมันแน่นนะ ก็สามารถเก็บหัวสลับไปมาได้นะครับ Type C กับ Type A แล้วก็เป็นแม่เหล็กดูดด้วยนะ ไม่งอนแง่นเลยครับ แข็งแรงดี ยังไม่หมดนะครับ เพราะว่านี่ ยังมีอีกซองหนึ่งซองนี้นะครับ ด้านหน้าก็สกรีน MSI กับตัว AMG เหมือนกัน อันนี้คือเมาส์นั่นเองนะครับ เมาส์ก็จะเป็นสีแบบบรอนๆเหมือนกับตัวแล็ปท็อปเลยนะครับ แล้วก็สายเป็นสายถักนะ สายดูมีความแข็งแรงดี แล้วก็มีความยืดหยุ่นด้วยนะครับ มีอีกนะ อันนี้ครับซ่อนอยู่นะเฮ้ย เป็นเหมือนแบบ อันนี้ไม่รู้ว่า box set ขายจริงจะมีหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามีสเปคอะไรบอกมาด้วยนะ แล้วก็สุดท้ายอันนี้ที่โอ๊ตเห็นนะ ชอบมาก ชอบเป็นการส่วนตัว เป็นคนชอบกระเป๋าอยู่แล้ว คือกระเป๋าครับ เป็นกระเป๋า MSI กับ Benz นะครับ ซึ่งมันใช้ได้หลากหลายแหละ จะเก็บสายชาร์จ เก็บอุปกรณ์เสริมอะไรก็ได้นะ เพราะว่าด้านในเนี่ยก็มีdetail มีซอก มีช่องเล็กๆอีกด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมีผ้าแถมมาให้ด้วย ไม่แน่ใจว่าเป็นเฉพาะเครื่องรีวิวหรือว่าเครื่องจริงจะแถมมาด้วยนะครับ ท้ายสุดๆแล้วนะครับ ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ เป็นอะแดปเตอร์แบบนี้ ก็ถือว่าใหญ่นะ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็น gaming อะเนาะ MSI Stealth 16 Mercedes AMG รุ่นนี้ที่โอ๊ตรีวิวนะครับ ราคาเปิดตัวเนี่ยก็แรงนิดนึงนะครับ เพราะว่า 100,000 ทอน 10 บาท แต่ณเวลาปัจจุบันที่ทำการรีวิววันนี้เลยเนี่ย ราคาเขาลงมาแล้วนะครับ เหลือ 86,990 บาท พอราคามันลงเนี่ยก็น่าใช้มากขึ้น เพราะสเปคที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ มากับ CPU Core i9 13900H แล้วก็ RTX 4070 ครับ ในแง่ของการเล่นเกมเนี่ยตัวการ์ดจอตัวนี้เนี่ยเล่นเกมได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับ Triple A ก็ตามนะครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมถามหาว่าพี่มันแรงจัดๆเลยหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็น Core i9 นะ ก็ต้องบอกตรงๆว่ายังไม่ใช่ตัว CPU ที่แรงที่สุดนะเวลาปัจจุบันนะครับ เพราะในสตูของโอ๊ตเนี่ยมีตัว Core i7 13700HX ตัวนั้นเนี่ยก็แรงกว่าด้วยนะครับ แต่ในแง่ของการใช้งานเล่นเกมทำกราฟิกเนี่ยเอ้ยทุกอย่าง overall เนี่ยตัวนี้มันก็ทำได้เอาอยู่สบายๆอยู่แล้วนะครับในเรื่องของ storage เป็นสิ่งที่โอ๊ตชอบมาก ๆ เพราะว่าเราไม่ต้องทำอะไรให้วุ่นวายแล้ว เขาให้มาเนี่ยก็2เทราไบต์ดังนั้นจะโหลดเกมโหลดอะไรเนี่ยไฟล์ใหญ่ ๆ ก็คือสามารถโหลดได้เลยนะครับ อัดๆมาได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้สึกว่ายังไม่พอใจก็สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ ขณะที่แรมเนี่ยให้มา 32 กิกะไบต์นะครับ แรมให้มา 2 สล็อตด้วยกันก็คือใส่มา 16 กับ 16 คือที่ให้มามันก็ใช้ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าไม่พอใจก็ยกออกหมดเลย อัปเกรดเป็น 64 สูงสุดก็ได้ครับ ก็ต้องไปซื้อไปอัปเกรดกันในอนาคต เรื่องจอเป็นอีกเรื่องนึงที่เราก็ชอบนะครับเราต้องชมเชยเขาเพราะว่าให้จอ OLED ขนาด 16 นิ้วมาตัวนี้ HDR True Black 600 แล้วก็ขอบเขตสี DCI-P3 100%แถมความละเอียดเนี่ยก็รองรับถึง 4K เลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดถามเรื่องดูหนังฟังเพลงเนี่ยติ๊กถูกได้เลย เรื่องกราฟิกติ๊กถูกได้เลย เพราะว่าทำได้ดีเยี่ยมทั้งคู่ครับ แต่ในแง่ของการเล่นเกมโอ๊ตแอบเสียดายนะครับเขาให้มาแค่ 60 Hz ครับหน้าจอตัวนี้ถ้าเกิดให้มาสัก 120 Hz เนี่ยจะตอบโจทย์ครบครันแบบรอบด้านมากๆ แอบติดนิดเดียวนะครับ ไหนๆก็เปิดเป็นโน้ตบุ๊ก gaming มาแล้วเนาะเราก็ผิดหวังหน่อยๆนะครับ โอเคล่ะ ในแง่ของแบตเตอรี่กันบ้างครับแบตเตอรี่ตัวนี้ 99 วัตต์ชั่วโมง ก็ดูเป็นความจุที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดเราเอาไปใช้งานทั่วๆไปนะครับ เข้าเว็บท่องเว็บพกไปข้างนอกเนี่ยกับน้ำหนัก ตรงนี้ก็น้ำหนักไม่เยอะนะ ไม่ถึง 2 โลเนี่ยนะครับ ก็เป็นแล็ปท็อป gaming ตัวหนึ่งที่ค่าเฉลี่ยแบตเตอรี่เนี่ยใช้ได้ยาวนานกว่าแล็ปท็อป gaming ในท้องตลาดนะ ตัวนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องชมเขาแหละแบตเตอรี่ สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับแล็ปท็อปเครื่องนี้เนอะทาง MSI เนี่ยเขา partner กับทาง Mercedes-AMG นั่นหมายความว่าคุณจะได้อะไรบ้าง 1 เลยความ luxury นะครับ ตั้งแต่แกะกล่องมาวัสดุของตัวเครื่องความโฉบเฉี่ยวต่างๆ DNA ของ AMG ทุกอย่างเนี่ยนะครับก็จะถูกฝังไว้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องเองและอุปกรณ์เสริมต่างๆ ด้วยอุปกรณ์ที่ให้มาก็ถือว่าพร้อมใช้เลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีความเป็น fanboy นะครับชื่นชอบความเร็วความโฉบเฉี่ยวความสปอร์ตนะครับแล้วชอบ AMG อยู่ในตัวแล้วเนี่ยตัวนี้ยังไงก็ตอบโจทย์ เรื่องราคาไม่ใช่ปัญหาถ้าชอบก็สามารถจัดได้อยู่แล้วนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามช่องเราเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ